สวัสดีครับผมผมก็ไปเบรกการ์ดนี่มาครับ เป็นอะไรนะ ชื่ออะไรอะกะกะเวาอะไร Phantom Warner Brother เอ่อ ตามตามรูปที่ดูนั่นแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็ ผมอะ ได้เขาจะเป็นสุ่มตัวอักษรนะ ผมได้ตัวอักษร P P ของ Warner Brothers มันจะเป็นตัวละครอะไรบ้างอะ มีทั้งตัวละครทั้งหนังอะไรมั้งเพราะไม่ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดนะ แต่เห็นคนเป็นของ Warner Brothers ผมก็เลยไปเบรกมา แล้วก็ ตัว P เหรอ ทุกคนช่วยเดานะตัว P ของ Warner Brothers จะมีอะไรบ้าง โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแกะ ขออนุญาตแกะ อันนี้นี่คือด้านหลัง โอเค ด้านหลังมีอะไรบอกไหม จะมีบอกเป็นของยี่ห้อเลยวะ น่าจะไม่มีบอก โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใส่เคสมาอันนึง แสดงว่ามันน่าจะ เป็นการ์ดดีไหม ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับดูครับ ของอะไรวะ ซูเพลของจีนเหรอ สองพันยี่สิบสี่ KAKAWOW Phantom Warner Brothers ร้อย one hundred Anniversary ดับเบิลยู บี Warner Brothers Printed in China ผมก็รู้ว่าเป็นอะไร แน่กี่ใบก็ไม่รู้ เอาละก็มาดูกันเลยดีกว่า อะไรบ้าง เอาละใบแรก หุ้ยหนา ดูความหนาสิ ปุ๊บ ใครวะ Professor Pat Pending เรื่องอะไรอ่ะ มีบอกเรื่องไหม Phantom มีอะไรด้านหลังนะ The Matrix Love Basket Interview อะไรวะ เรื่องอะไรอ่ะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เรื่องอะไรวะ เอาล่ะ ต่อไปต่อไป ลุนลุนลุน ฮึบ ดูสิ Prime Poison Ivy อ๋อ ด้านหลังจะเป็น จะเป็นเหมือนกันนะ เบสการ์ดเหมือนกันนะ เห็นเหมือนกันไหม To baby matter three hundred signing อืม ฉากหลังเหมือนกัน แสดงว่าตัว เขาเรียกตัวอะไรอะ base card ด้านหลังจะเหมือนกันเนาะ ส่วนหน้านี่ก็จะมีบอกรหัส โอเค Poison Ivy ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะ เอาละ ต่อไป Parzival โอ้ Parzival เออใช่ อันนี้เรื่อง เรื่อง เรื่อง Ready Player One เรื่องนี้ผมก็ชอบ สนุกมาก มันแบบ เป็นแบบอะไรวะ เหมือนกับ เป็นเข้าไปสวมบทบาทนะ เป็นเครื่องเล่นนะ เข้าไปอยู่ใน ในเกมมาพูดง่ายๆ แล้วมีแบบมีก็อดซิลล่า มีกันดั้ม โอ้โห แม่งโคตรเท่ เอาละ เอาละ ใบต่อไป ฮึบ <laughs> Porky Pig อุ้ย แต่หมูเอ้ย เอ่อ โอเค Porky Pig เอาละ เฮ้ย อันนี้ใส่ซองให้ แสดงว่าอันนี้ต้อง อันอื่นอ่ะไม่มีซองพลาสติกใส่เลย อันนี้ แล้วก็มีนั้นด้วย อะไรอ่ะ จุ๊บ Porky Pig เอ่อ แบบ silver อัตราออก ไม่แน่ใจอัตรา rate ออกเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้ละ แต่ก็โอเคแหละ ถือว่า อืม ได้แล้วมั้ง อ่ะ Porky Pig แล้วนี้ล่ะ ได้อันเดียวเลย โอ้ย ใส่นี่มาด้วย เอ๊ะ อ๋อ อันนี้ เบรกสามกล่องฮะ อันนี้ รัน ห้าสิบทับร้อยสี่สิบห้า เปิดมาเลย ฟุบ Porky Pig เออ ใช่ เราต้องได้ เรา เราตัว พี ก็ต้อง โอ้ย Porky Pig โอเค หมู เอ่อ อ่าฮะ ก็ ก็ ก็ได้แหละมั้ง ได้แหละ อ่ะ ขอจับ ขอจับการ์ดใบจริงหน่อย layer มันน่ะเหรอ เป็นแบบเรียบๆ ด้านหลังไปแบบเหมือนแบบ จีนเนาะ น่าสนใจนะกากาวาวอันนี้ มีเบรกไหมนะ Porky Pig เอ่อ เนี่ยตาออกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ แต่ว่าโอเคแหละ ถ้าเขาใส่นี้มาแสดงว่ามันจะต้องสูง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็คือว่า อีกทีนึงเนาะ ก็ใบเบสธรรมดานะ Porky Pig แล้วก็อะไร Professor Pat Pending เรื่องอะไรไม่รู้ ใครรู้บอกหน่อยแล้วกัน แล้วก็ที่ผมชอบนะ นี่ Parzival แจ๋ว Poison Ivy เยี่ยม แล้วก็เป็น Porky Pig แบบ Silver แล้วก็ Porky Pig แบบ เอ่อนี่ก็อะไรอ่ะ สักอย่างมันจักรราศีอะไรสักอย่างแหละ แต่ว่า ก็ถือว่าผมว่าเฮ้ยเบรกนี่คุ้มนะ เอาเป็นว่าผมไม่ต้องมาเบรกกับ พี่ซุป บ่อยๆแหละ คุ้มคุ้ม ผมคิดว่าคุ้มนะประมาณนี้ ก็ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะได้เนาะอันนี้อันนี้ ของ สองพันยี่สิบสี่ KAKAWOW Phantom Warner Brothers หนึ่งร้อย Anniversary นะครับผมไปตามกันได้ ส่วนนี้ก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี ครับผม